ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็ เอิ่ม แปลกตาไปนิดนึงก็คือไพ่ชุดนี้จะเป็นชุดที่เรียกว่า เอ่อ อะไรดีล่ะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ กลมๆมาแบบนี้ แปลกตามากๆเลย คือตอนที่นางอยู่บนเชลฟ์เนี่ย อยู่บนชั้นหนังสือเนี่ยค่ะ ชั้นวางเนี่ย คือดึงดูดมากๆเลย นึกว่า กล่อง ซีดี <laughs> นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ เราก็เลย เอ่อ ต้องบอกว่าลังเลอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ชุดนี้มาก็เรียกว่าในเชลฟ์เนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วล่ะค่ะนะคะ แต่ท้ายสุดก็ เอ่อ หามาได้จนได้นะคะ ชุดนี้เนี่ยชื่อว่า The Circle เอ่อ Circle of Life Tarot นะคะ เป็นไพ่ทาโร่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม แล้วก็มี เอ่อ การวาดโดยคุณมาเรีย ดิสเตฟานโน อืม นะคะ อันนี้จัดมาจากที่คิโนะนะคะ คิน คิโนคุนิยะนะคะ คิโนคุนิยะ คิโนคุนิยะนะคะ อันนี้อยู่ที่ เก้าเจ็ดแปด นะคะ แล้วก็จะมีแปลมาหลายภาษาเลยนะ ของโลสคาราบิโอค่ะ ทีนี้ อืม ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูดีกว่าเนาะ ป๊าบ คัตเตอร์หายไป เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โอ อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะมีความค่อนข้างแกะยากนิดนึง เพราะว่าถ้ามาจากที่ร้านนี้เนี่ย เขาจะมีการห่อมาแบบหนาแน่นมากๆ แล้วก็แปะสกอตเทป แปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเยอะมากๆเลย มันก็จะหนานิดนึง การแกะก็จะต้องใช้แรงหน่อยนะคะ ในการที่แกะไพ่ เอ่อ แกะตัวพลาสติกออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงกับโต๊ะสั่นสะเทือน <laughs> โอเค ต้นมงต้นไม้เราจะพังนะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราลืมให้ดู ขอแวบนึงนะเพื่อนๆ ขอให้ดูอันนี้นิดนึง นี่ค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นคริสตัลนะคะ แล้วก็เป็นแร่ค่ะ เนี่ยเป็นผลึก เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ เห็นไหม มีความสวยงามมาก คือเราอะได้มาในราคาแบบพิเศษ ตอนนั้นเขาลดราคาค่ะ ก็เลย ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ เอามาให้ดูเพื่อนๆมีเห็นมี เอ่อ เพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกัน ถ้าอยากได้แบบนี้อีกเดี๋ยวเราลองหาให้นะคะ จะเป็นต้นคริสตัล เดี๋ยวเราถามให้ ตอนนั้นเราซื้อมา อืม น่าจะสัก สี่ร้อย ประมาณเนี้ยค่ะ นะคะ อืมฮึ แต่ตอนนั้นคือทำโปร เขาลดโปรลดราคาของเขาอยู่นะคะ ถ้าเกิดซื้อเต็มก็อาจจะต้องแพงกว่านี้ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนสนใจก็ลองถามมา ทักถามมาได้ เดี๋ยวเราไปตามหาให้ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีอยู่ไหม ตอนนั้นเขาทำเหมือนกับเขาจะเคลียร์สต็อกเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อือฮึ โอเค ตัวนี้ค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปทรงกลม คือที่ซื้อเนี่ยสนใจชุดนี้เพราะว่ามีความแปลกค่ะ มีความแปลกที่เขาเป็นรูปทรงกลมในขณะที่ไพ่ชุดอื่นๆก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ไม่รู้ว่าเราจะ ถูกใจหรือเราจะผิดหวัง <laughs> นะคะ Circle of um Circle of Life Tarot นะคะ โอ้ย มีความแกะยาก เด็กสมัยนี้จะเคยเห็นกล่องซีดีแบบนี้ไหมอะ ที่มันเป็นแบบกล่อง แล้วมันก็จะตอนนั้นประมาณแบบกล่องนึงก็สักห้าสิบแผ่นอะไรนะนะ แผ่นซีดีนะคะ <laughs> พอเห็นกล่องเนี้ยก็เลยนึกถึงสมัยก่อน สมัยก่อน เอ๊ะ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม เราไม่ค่อยได้เดินดูพวกนี้ละ นี่เป็นไงบ้าง โอ้โห มีที่ดึงด้วย มีริบบิ้นนะคะ เขามีริบบิ้นมาให้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงไพ่ออกมาแบบนี้ ข้างในก็จะมีตัวคู่มือ เห็นไหม จะมีตัวคู่มือมาให้ แล้วก็ตัวไพ่นะคะ อ่า ตัวคู่มือจะอยู่ด้านล่าง อืม โอ้ มีช่องใส่คู่มือนะคะ นี่ เป็นช่องใส่คู่มือแบบนี้ เฮ้ย น่ารักดี เน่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  เออ เก๋อะ เก๋ นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ย น่ารัก น่ารัก เฮ้ย น่ารักดี นี่ ตัวคู่มือก็น่ารักนะคะ เป็นสีสี แล้วก็เคลือบมันนะคะ เป็นเงาเงา เป็นมันๆ นะคะ อ่า อันนี้เขาก็จะพูดเกริ่นนิดนึง แล้วก็พูดถึง เมเจอร์ นะคะ ว่ามีความหมายยังไงบ้าง แต่ละตัวนี่ อู้ เขาอธิบายถึงภาพไพ่ของเขาเลยนะ นี่ คือเวลาเราดูไพ่นะคะ เอ่อ แอบบอกให้เล็กน้อย ก็ดูจากหน้าไพ่ อากัปกิริยาที่อยู่ตรงหน้าไพ่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันอาจจะช่วย มันจะช่วยสื่อความหมายให้กับตัวเราได้ดีเนาะ เวลาเราอ่านไพ่นะคะ เนี่ย เขาจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ เอ่อ ความหมายคืออะไรนะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องราวของหน้าไพ่มันจะทำให้เรา เอ่อ เข้าใจการแปลไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ย แล้วก็มีบอกความหมายด้านล่างว่าหมายถึงอะไร choice ต้องถูกทำขึ้น การ protection การ defense การปกป้องอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นอะไร เนี่ย two of swords นะคะ เป็นแบบสองดาบอะไรอย่างนี้ อืม มี choice ที่ต้องเลือกเงี้ย อ่า หรือว่าแบบต้องปกป้อง ต้อง defend กัน defend แบบอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม defend เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ก็จะให้ความหมายให้เพื่อนๆเข้าใจ คือไม่ใช่แค่ just ท่องจำเนาะ ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่ว่ามันคือการเข้าใจถึงหน้าไพ่ของเขาด้วย เฮ้ย คู่มืออันนี้โอเคนะ ที่เรียกว่าน่าจะ น่าสนใจ น่าสนใจ ก็ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไปอ่านเนาะ <laughs> ใช่ไหม นะคะ แล้วก็วิธีการใช้ไพ่ของเขานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถือว่าแบบ เอ่อ เสียเวลาในการอ่านเยอะนะ เพราะว่าคู่มือเขาก็จะเล่มเล็กๆ แล้วก็เนี่ยประมาณไม่กี่หน้าเอง ก็ประมาณ หกสิบ กว่าหน้านะคะ ที่ ที่แปลความหมายของไพ่ของเขานะคะ โอเค จะได้เข้าใจภาพในไพ่ของเขา เดี๋ยวเรามาดูตัว เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตัวไพ่ของเขากันบ้างดีกว่านะคะ อืม นี่ชุดนี้ Circle of Life Tarot โอ้ย ชอบ ชอบคู่มือ น่ารัก ชอบดีไซน์กล่อง อืม เก๋มาก แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่า แล้วเวลาที่เราจะต้องสับไพ่อะ เราจะทำยังไงกับเขาดีล่ะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ ตัวนี้ตอนแรกอะเขาขายอยู่ประมาณพันกว่าบาทเลยนะ แล้วก็ไปไปมาๆเราเห็นราคามันลง เหลือประมาณ เก้าร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้ เออ เก้าร้อย กว่าบาทเนี่ยค่ะ ก็น่าสนใจก็เลยซื้อมา กระดาษไม่ได้หนามากนะคะ แต่ก็ไม่ได้บางเฉียบอะไรอย่างนั้นนะคะ นี่ด้านหลังของไพ่เขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายแบบนี้ นี่ อ่า นี่หน้าปกเขานะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์เขานิดนึง สัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนนะคะ ก็จะเป็นเด็กเนาะ page แล้วก็ knight อัศวินก็จะขี่ม้าใช่ไหม วิธีจำง่ายๆเนาะ <laughs> แล้วก็ queen แล้วก็ king queen ก็จะมีเพชรอยู่ข้างบน แล้วก็ king ก็จะเป็นแบบเหมือน เหมือนรั้วเลยอะ เหมือนรั้ว รั้วกำแพงวังอะไรเงี้ย <laughs> มีแบบ เออ เป็นซี่ๆนะคะ อันนี้ตัวที่เป็นชุดคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขานิดนึง อย่างที่บอกเนี่ย คือความยืดหยุ่นของไพ่เขานะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มาดูอันนี้กันใบแรก โอ้ ไว้มีกัดด้วย แต่ตัวนี้เป็นแมวเนาะ เขาใช้แทนด้วยแมว เอ่อ ถ้าเป็นชุด Rider Waite ก็จะเป็นน้องหมาใช่ไหม น้องหมาเริงร่า แต่เอ๊ะ แต่ตัว ตัวนี้เขามากัดขาเนาะ หรือแบบบอกว่าอย่าไป อย่า อะไรอย่างนี้ หรือให้ระวัง ระวังตัว เนี่ย ใบที่สองเป็นนี้นะคะ The Magician นะคะ ก็จะมี มีถ้วยอยู่ มีเหรียญ เขาเดินเท้าเปล่านะคะ เป็นชุด เป็นผู้คงแก่เรียนมากๆเลยเนาะ คือมีหนวดยาวสีขาว มีดาบอยู่ข้างหลัง มีไม้เท้าเนี่ย แล้วก็มีดอกไม้ล้อมรอบ อันนี้คงดูไพ่หัวกลับไม่ได้นะ <laughs> อ่าฮะ อันนี้ The High Priestess เนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นรูปเขาหรือเปล่า แล้วก็มีเสาอยู่สองต้นนะคะ ก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็น Rider Waite อยู่ใช่ไหม บ้าง แต่ว่าแค่เขาจะไม่มีแบบ อืม คือดูอากับกริยาของเขาละกันเนาะ อันนี้เห็นไหม เป็นผู้หญิงที่ไปดูกระจก แต่อันนี้มันดูไม่ค่อยแบบเป็นอะไรที่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะใช่ปะ อืม นี่ก็จะ King ดูเหมือน King of ปีศาจเลยอะ เนี่ย <laughs> ยก ยกของกินมาให้ นี่ อ๋อ มี มีลูกสมุนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คนนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ โป๊ป อย่างนั้นปะ อารมณ์แบบผู้นำทางศาสนา นี่ ก็จะมีถ้วยแห่งความรู้หรือเปล่า เลยความรู้ จดบันทึกต่างๆ โอ้ Devil นะคะ นี่ The Chariot อือหือ นี่ล่ะ เหมือนนางเงือกเนาะ แล้วก็มีช่างตาช่างอยู่ อันนี้ปลีกวิเวกไปค้นหาความรู้เนี่ยเนี่ยเขาก็หิ้วหนังสือไปด้วยเห็นไหม มีไฟสองทางดวงน้อยส่องไป อืม ตัวนี้ โอ้ ทำไมภาพนี้ดูโหดเนาะ ดูโหดร้ายจังเลยอ่ะ กำลังสู้กับสิงโต อันนี้ไม่น่าใช่แบบอารมณ์ที่แบบว่าค่อยๆคุยกับสิงโตเลยเนาะ อันนี้ดูแบบโหดกับสิงโตมากนะคะ นี่ เอาจริงๆดูเป็น dark dark มากเหมือนกันเนาะ ดูเป็นด้านแบบ dark side ดูไม่ใช่ภาพแบบสวยงามหวานแหววอะไรอย่างนั้นน่ะเนี่ย ดูดิมีล่ามโซ่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ เอ่อ Tower ใช่ไหม ตัวนี้ปราสาทแตกหักมี มีตัวอะไรเนี่ย ค้างคาวเหรอ ปีศาจแล้วกันเนาะ สองตัวอยู่นะคะ ไม่รู้สองตัวนี้ตกมาจากตึกหรือว่าสองตัวนี้เป็นตัวทำให้ตึก ตึกถล่ม นี่ เห็นไหม อันนี้อะไรเนี่ย เป็นภาพคน เนี่ย เป็นการเป่า เหมือนเป่าอะไรเนี่ย อันนี้เขาเป่าอะไรเนี่ย เป่าแตร เป่า อ๋อ นี่ไง เป่าฟรึ๊ดมาถึงนี่นะคะ โอ้ มีความต่างนะ เราว่ามันจะต่างไปจากชุด Rider Waite ที่เราเคยเห็นปกติทั่วไปมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่หนึ่งถ้วยฮะ ใช่ปะ ใช่ปะ เดี๋ยวนะ ขอคู่มือนิดนึง ตัวไพ่ของเขาชุดนี้จะมีเป็นไพ่ดาบ มีถ้วยนะคะ เป็น chalice เป็นถ้วยแล้วก็เป็นไม้เท้า วอน แล้วก็เหรียญ เออ เหมือนกันนี่ อือฮึ เหมือนกัน เหมือนกันนะคะ ใช้ธาตุทั้งสี่เหมือนกัน ตัว ตัว material เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นถ้วย อือฮึ ถ้วย อ๋อ นี่ไง เป็นถ้วยนะคะ อืม สองถ้วย ทำไมต้องเป็นปูอ่ะ เรียกว่าเป็นสัตว์ทะเลเนาะ อ๋อ ถ้วยแตก นี่กำลังพิจารณาตัวที่เหลืออยู่ อืม ห้าถ้วย หกถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้า สิบ สิบเอ็ด เอ้ย สิบเอ็ด <laughs> Page of ถ้วยนี่ ดูสิ ดู page เขาสิ นี่ Knight ถือถ้วยมาลาดหลังเต่า ก็เอาจริงๆแล้วเราว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็สัมผัสที่จับไพ่อะค่ะ คือโอเคเลยนะ อันนี้ไพ่เหรียญละมั้ง คือตัวไพ่เขาตัวกระดาษของไพ่เขาอะค่ะ ทำออกมาได้ดีเลยนะ การจับการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู ดูละมุน <laughs> ดูละมุน ดูแบบโอเคเลย นี่ แต่แค่หน้าไพ่เขาอะค่ะ จะมีความต่างจากชุดอื่นๆที่เราเคยเห็นเนาะ จะไม่ได้อิง Rider Waite แบบซะทีเดียวเลยนะคะ มีนิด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 มีกลิ่นนิดนิดแล้วกันเนาะ ต้องบอกว่าอย่างนั้น เนี่ย เห็นไหม อันนี้เจ็ดเหรียญ นี่แปด เก้า ดูไม่ออกเลยอะ สิบ สิบเหรียญ อ๋อ อันนี้คลอดลูกเนาะ นี่ค่ะ แน่นอนเดี๋ยวต้องอ่านคู่มือถึงจะเข้าใจว่าแต่ละภาพของเขาคืออะไร มิน่าเขาถึงต้องอธิบายตัวไพ่ของเขาด้วยเนาะ ว่าภาพเนี้ยมันคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนกำลังทำอะไรอยู่ในภาพค่ะ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดที่รู้สึกว่าจะแตกต่างไปนะคะ จากสำรับอื่นๆเลย แล้วก็คือภาพอะ เอ่อ เอาจริงๆแล้วไม่ได้แบบสวยว้าวเลยขนาดนั้น แต่ว่าพอดูแล้วอะก็เป็นอะไรที่ดึงดูดนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับตัวหน้าไพ่เขาถือว่าสวยเลยล่ะ ดูจากไพ่ อืม อันนี้คือสิบไม้ ดูแบบปิดตาปิดนะ ดูเด็กเนี่ย ดูหนักเหนื่อย ใช่ไหม อืม อันนี้ก็ดูหนักมากเลยอะเนาะ ดูไปรบเนี่ยไปรบ อันนี้ อันนี้คืออะไร นี่คืออัศวินไม้ อืม โอ้ นี่อะไร หนึ่งดาบ เออ ดูสิ อย่างเงี้ย แล้วจะความหมายของเขาคืออะไรถูกไหม นี่ เห็นไหม สี่ดาบ นั่งสมาธิเลยจ้า นี่ ขยับไปไหนไม่ได้ อืม น่ารัก โอ้ สิบดาบ คืออะไรอะ ดูไม่ออกเลย สิบดาบ อือฮึ โอเค ค่ะ เป็นยังไงชอบไหมกับชุดนี้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็นไพ่รูปวงกลมนะคะ มีความเป็นวงกลมมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัว คู่มือเล่มขนาด เล็กๆแบบนี้นะคะ พกพาได้เอาไปอ่านได้อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ สงสัยใคร่รู้มากๆว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับอะไรนะคะ Circle of Life Tarot เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ด้วย นะคะ เขาพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ชุดเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ นะคะ เอ่อ แล้วก็โลกของเราเนี่ยมีแบบ สี่ฤดูใช่ไหม อืม กำลังพยายามหาว่าเขากำลัง พูดถึงอะไรยังไงเนาะ โอเคค่ะ ก็แอบไปอ่านมาเล็กน้อยแล้ว เอ่อ จริงๆต้องบอกว่า อ่านเสร็จแล้วรู้สึกดีกับชุดนี้นะ <laughs> จริงๆแล้วเขาพูดถึงเรื่องของวัฏจักรชีวิตค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นกราฟวงกลม กราฟทรงกลมแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยม สิ่งหนึ่งที่จะได้ก็คือความที่แบบ เอ่อ อาจจะยึด ยึดติดหรือว่ามีตีกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นวงกลมเมื่อไหร่เนี่ย มันมีความ flexi มันมีความแบบยืดหยุ่นได้นะคะ คุณจะอ่านมุมไหนแนวไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ความคิดของเราเนี่ย flow มากกว่านะคะ เขาก็เลยเลือก เลือกใช้เป็นนัก นักอ่านไพ่หลายๆคนก็เลยจะ เลือกใช้ที่เป็นวงกลมนะคะ เป็นไพ่ที่เป็นวงกลม ก็จะมีนะคะ แล้วก็เขาพูดถึงชุดนี้เขาพูดถึงวัฏจักรของชีวิตว่าทุกอย่างแล้วอ่ะ เอ่อ มันไม่มีเริ่มต้น มันไม่มีสิ้นสุด แต่มันคือวง วงเวียนที่กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นหน้าไพ่ของเขาเนี่ย มันจะสื่อถึงทุกช่วงชี ช่วงทุกทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัฏจักรชีวิตของคนเรานะคะ เขาก็เลยแบบทำออกมาเป็นแบบเนี่ย อ่ะ ถ้ายกตัวอย่างอย่างภาพแรกเนี่ย ก็คือภาพเนี้ยเป็นภาพของคนที่กำลังจะแบบ เอ่อ ออกไป ออกไปเจอโลก เรียกว่าการผจญภัยอะไรเงี้ย แต่มีเจ้าเหมียวเนี้ย เจ้าเหมียวมากัดขาไว้นะคะ เพื่อที่จะเตือนว่า เอ้ย เนี่ย คุณพอมันกัดขากดกัดข้อเท้าเนี่ย ก็ให้เราย้อนกลับมาคิดว่า เฮ้ย ฉันน่ะกำลังจะเดินไปข้างหน้าที่มันเป็นหน้าผา หรือฉันน่ะจะต้องหยุดยั้งแล้วก็รอคอยแล้วก็อย่าไปนะคะ เออ อันเนี้ยก็หมายถึงแบบการที่ อ่า เราอาจจะต้องหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การไปผจญภัย การเจอโลกใหม่ หรือเราจะถอยกลับมาแล้วก็ไตร่ตรองดูก่อน คิดดูก่อนนะคะ อันเนี้ยก็คือแบบเขาก็จะนำเสนอออกมาในมุมแบบนี้เนาะ เห็นไหม คือพอมันเป็นวงกลมอะค่ะ มันสามารถที่จะเรียกว่าให้อิสระในการคิดของเราได้มากกว่า ลองดูต้องลองจับดู เพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อกี้ เอาความรู้สึกจริงๆอะ เวลาจับไพ่ชุดเนี้ย มีความรู้สึก รู้สึกดีจริงๆ มันแบบ มันดูอิสระอย่างที่เมื่อกี้เขาบอกจริงๆอะ พอมาอ่าน พอมาอ่านคู่มือเขาแล้วก็แบบ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ทำไมเขาถึงเลือกใช้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้ รูปวงกลมแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ คุ้นชินกับที่เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบ เอ้ย อย่างนี้มันสับยากกว่า อย่างนี้มันดูยาก มันลื่น มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแตกต่างกันไปตามความชอบของแต่ละคนเนาะ โอเค ก็ตัวคู่มือเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่านคู่มือเขาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันอาจจะแบบดูหน้าไพ่แล้วมันไม่ใช่อย่างที่คู่มือบอก เขาบอกว่าให้เลือกเรา ให้เราเลือกเชื่อตามสัญชาตญาณของเรานะ ตามความรู้สึกที่เวลาเราจับไพ่แล้วเปิดไพ่ขึ้นมาค่ะ เขาให้ทายตามนั้นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อไพ่ของเขาทุกอันนะ โอเค ก็สำหรับการสับไพ่แน่นอน <laughs> เรามือเล็ก ก็จะสับยากนิดนึงนะคะ สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเนอะ อะ ถ้าอย่างนั้นเราลองอย่างนี้ได้ไหม ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้สับไพ่ เราอาจจะใช้วิธีการเกลี่ยแบบนี้ อ่า เกลี่ยแบบนี้ได้ไหม อ่า อย่างนี้ได้ไหม นะคะ เออ ก็อาจจะได้นะ อ่ะ อย่างเงี้ย แต่ก็เลือก <laughs> ทำการเกลี่ยไพ่พวกนี้อยู่บนแผ่นผ้าปูนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าไพ่จะเสียค่ะ นะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่เรารู้สึกว่า เอิ่ม ในความรู้สึกเนาะ ต้องบอกความรู้สึก ความรู้สึกที่จับไพ่เขาแล้วรู้สึกโอเคมากๆเลยชอบค่ะ ในส่วนของตัวชุดนี้ แล้วก็ในส่วนของหน้าไพ่เขามีความสวยงามใน ในแบบของเขาอะค่ะ มันไม่ใช่ความสวยงามที่มองแล้วแบบ เออ ทุกคนมองว่าสวยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ แต่ละคนก็ต้องดูเอาอะบางคนก็จะชอบแบบนี้นะคะ เออ เรารู้สึกว่ามันสวยนะ อืม ก็อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งชุดที่เรารู้สึกว่า น่าสนใจค่ะสำหรับใครที่ชอบไพ่แปลกๆ ชุดนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่เหมาะที่จะเก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็เอาไปทดลองใช้กันนะคะสำหรับชุดนี้ โอเค คลิปวันนี้ค่อนข้างนานนิดนึงไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ